โลกเพิ่งผ่านพ้นวิกฤตและถึงเวลาที่เราจะปรับตัวไปสู่อนาคต การประชุม APEC สองพันยี่สิบสอง ที่เมืองไทยเป็นเจ้าภาพทั้ง ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจจะประชุมกันใน สาม หัวข้อ คือ Open Connect Balance เปิดกว้าง สร้างสัมพันธ์ เชื่อมโยงกัน สู่สมดุล เราจะ Open เปิดกว้าง สร้างโอกาส ส่งเสริมการค้าการลงทุน ผ่านโครงการ เอฟ แท็บ Free Trade Area Asia Pacific หรือเขตการค้าเสรี เพื่อประโยชน์ทางการค้าและการลงทุน เป็นเขตการค้าเสรีที่ใหญ่ที่สุดในโลก เพราะทั้ง ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจมีประชากรรวมกันกว่า สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของโลก มี จี ดี พี รวมกันกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ล้านล้านบาท ซึ่งไทยสามารถสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจได้มากถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเรายังผลักดันเรื่องการใช้เทคโนโลยี เพื่อมุ่งสู่การเป็นเศรษฐกิจดิจิทัล ให้เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาท ทั้งในด้านการเงิน การระดมทุน ส่งเสริมธุรกิจทั้งขนาดกลาง ขนาดย่อย และสตาร์ทอัพ ให้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายขึ้น ผ่านระบบดิจิทัล และช่วยเหลือเยียวยาแก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ผ่านการใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังและถุงเงิน เป็นช่องทางให้โครงการไทยชนะ และโครงการคนละครึ่ง สามารถสร้างเงินหมุนเวียน และกระจายผลประโยชน์สู่ระดับฐานราก ส่งเสริมให้สตรีมีบทบาททางด้านเศรษฐกิจ อย่างเช่น คุณนวลนภาเจริญรวย เจ้าของต้นแบบสวนทุเรียนพรีเมียม ที่ใช้นวัตกรรมถุงห่อผลไม้เมจิกโรส ในการห่อทุเรียนส่งออก ทำให้เปลือกของทุเรียนบางลง เพิ่มน้ำหนักโดยรวมได้มากขึ้น ทำให้เป็นสินค้าเกษตรคุณภาพ ในด้านการ Connect เราจะเชื่อมโยงการท่องเที่ยว การเดินทาง ฟื้นฟูเศรษฐกิจจากผลกระทบโควิด สิบเก้า โดยผลักดันบัตรเดินทางสำหรับนักธุรกิจเอเปกที่ปัจจุบันมี สิบเก้า เขตเศรษฐกิจเข้าร่วมโครงการแล้ว ซึ่งจะสร้างความสะดวกต่อการเดินทางเพื่อการค้า และการลงทุนระหว่างดินแดนต่างๆ และจากความสำเร็จของแอปพลิเคชันหมอพร้อม ที่ทำให้เราสามารถติดตาม และบริหารการให้วัคซีนประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ จนได้รับการยกย่องจาก ดับเบิลยู เอช โอ เราจะเชื่อมโยงข้อมูลด้านสาธารณสุข และพัฒนาระบบหมอพร้อม สู่ Digital Health Platform ที่จะให้บริการด้านสุขภาพที่จำเป็นอย่างรอบด้าน ยกระดับสาธารณสุขไทยที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลก โดยมีเป้าหมายเป็น Medical Hub พัฒนาให้ไทยเป็นผู้นำด้านการดูแลสุขภาพในระดับนานาชาติ ฟื้นฟูการเดินทางระหว่างประเทศ ด้วยการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และสนับสนุนสมุนไพรไทย ให้เป็นทางเลือกในการเสริมสุขภาพควบคู่ไปกับการแพทย์แผนปัจจุบัน อย่างฟ้าทลายโจร กระชายขาว รวมไปถึงพืชเศรษฐกิจสมุนไพร ที่มีโอกาสเติบโตในอนาคต สร้าง balance ส่งเสริมการเจริญเติบโตร่วมกันอย่างยั่งยืนและมั่นคง ส่งเสริม บี ซี จี Economy Model ในการพัฒนาเศรษฐกิจ ซึ่งก็คือ Bio Economy ที่เน้นพัฒนาทรัพยากรชีวภาพ ให้เป็นผลิตภัณฑ์มูลค่าสูง Circular Economy หรือเศรษฐกิจหมุนเวียน ที่เน้นการใช้ประโยชน์จากวัสดุต่างๆ อย่างคุ้มค่า ซึ่งทั้งสองอย่างอยู่ภายใต้ Green Economy ที่มุ่งเน้นในการพัฒนาเศรษฐกิจ ร่วมไปกับสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างสมดุล เพื่อให้เกิดความมั่นคง และยั่งยืนไปพร้อมกัน ยกตัวอย่างเช่น โมเดลตลาดน้อย ต้นแบบย่านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ที่รวมความหลากหลายของคนในพื้นที่ และสามพรานโมเดล ที่สนับสนุนให้เกษตรกรท้องถิ่นทำเกษตรอินทรีย์ ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เป็นพลังที่แท้จริง ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ บี ซี จี ที่ไม่ใช่แค่ภาครัฐบาล แต่ยังเป็นพลังของมหาวิทยาลัย เอกชน ชุมชน และเครือข่ายต่างประเทศ เราจะมุ่งมั่นเพิ่มพื้นที่สีเขียว เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ปัจจุบันสมาชิก เอเปก ได้ร่วมมือกันเพิ่มพื้นที่ป่าไม้ได้มากถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านไร่ โดยไทยได้ใช้ระบบปฏิบัติการพิทักษ์ไพร ปกป้องการบุกรุกป่า ด้วยเทคโนโลยีดาวเทียมและการสื่อสาร และได้ทำการปิดอ่าวมาหยา เพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศ จนปัจจุบันกลับมาสมบูรณ์พร้อมรับนักท่องเที่ยวอีกครั้ง เราจะเสริมความร่วมมือในการจัดการภัยพิบัติ ผลักดันให้ไทยเป็นศูนย์กลางการรับมือภัยพิบัติในอาเซียน ภายใต้โครงการคลังเก็บสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยของอาเซียน เพื่อสร้างความปลอดภัยและคุณภาพชีวิตที่ดีร่วมกัน สร้างความมั่นคงทางอาหาร เราเป็นผู้ผลิตและส่งออกอาหารอันดับต้นๆของโลก จึงเป็นโอกาสดีในการส่งออกสินค้าเกษตรและอาหารในฐานะครัวของโลก พร้อมส่งเสริมให้เกษตรกรทำการเกษตรควบคู่ไปกับการรักษาสิ่งแวดล้อมตามหลัก บี ซี จี Economy Model ที่จะสร้างมูลค่าให้สินค้าเกษตรมากยิ่งขึ้น และทั้งหมดนี้คือบทบาทของไทย ในฐานะเจ้าภาพการประชุม เอเปค สองพันยี่สิบสอง ที่มุ่งมั่นสนับสนุนส่งเสริมความร่วมมือระหว่าง ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจ เพื่อประโยชน์ของบ้านเมือง และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของประชาชนคนไทยทุกคน เราจะร่วมมือ เติบโต และก้าวไปข้างหน้า สร้างอนาคตที่ดี ที่ไม่ใช่เพียงแค่ของเรา แต่สำหรับทุกๆคนบนโลกใบนี้ Open Connect Balance เอเปค พร้อม ไทยพร้อม เอเปค สองพันยี่สิบสอง Thailand